สวัสดีจ้า Rattana JanssonSweden family จ้า Rattana กับพาสาวเอียดิดกับลูกๆมาซื้อพิซซ่าได้จ้ากับฟอมฟิตจ้า สวัสดีค่ะ <laughs> ระวัง เจ้าก็บ่ได้ซื้อ <laughs> ถือ ว่างก่อนหวัดดี โอซากามานี่หรือเปล่าล่ะลูก หรือว่าโอซากามาบ่ ไปเดินลูกเดินดูทางด้วย ยังว่าถึงโอซากามา สิ้นเอ็นลิ้นกับย่างไปพูนทางหน้า ถือดีๆนะลูก เอาเพิ่นมาซื้อของกินจ้ะ เพิ่นอยากกินพิซซ่า ก็เลยพาเพิ่นมาร้านพิซซ่าจ้ะ บ่ได้ถ่ายคลิปทำคลิปอยู่ในร้านพิซซ่านะจ๊ะเพราะว่าคนหลาย ย้านเขาเจ้าเว้าให้ เขาเจ้าอาจสิบ่ชอบจ้ะ อย่าถือดีๆเด้อลูก <laughs> ฟอร์มฟิตเฮียเด้ เดี๋ยวเดินไปซื้อใหม่ เอายัง ฮ้อนจ้าวันนี้แดดออก เร็วๆ ไปเดิน <laughs> ว่าสิส้นไหม ย่างไว้ไว้ ปุ่นเอลินหอดไกลล่ะ ก้าวยาวๆย่างซ่า เออ อูนี่เบียนนั่นน่ะ เออ อย่ามัวแต่มองนั่นนะลูก ดูทางหน้าพุ่น ดูรถด้วย ดู vänster höger แล้วก็ข้าม
Så gör ju det.
เออ
Men du ska
เดินให้มันทันอักเซนเร็วๆ เอา เอา ให้ภาพมันบรรยายเลยจ้ะ บ่ได้เว้า อักเซนไปฮอดพุ้นแล้วจ้ะ อักเซน บ่ได้ถามแม่เลย ดอกไม้จ้ะ ดอกไม้นำริมทาง หน้าร้อนสวีเดนก็สิมีดอกไม้ขึ้นนำริมทางจ้ะ เนี่ยดิ ไปลูกไป สิมาเด็ดดอกไม้จ้ะ
Bara en.
เออ ไป ดอกไม้ จ้ะดอกไม้สวยๆริมทางจ้ะ งามๆ สาวยัง ลูกอักเซนข้ามถนนดีๆนะลูก ลูกชายข้ามถนนไปแล้วจ้ะ เพิ่นข้ามถนนย่าง ผู้สาวนี่เพิ่นก็ย่าง ซาๆเพราะว่าเพิ่นเจ็บขาเพิ่น ย่างซาๆเพราะว่าจะเจ็บขาเพิ่นจ้ะ ไปข้ามทางม้าลายเลยมึง เห็นว่าทางม้าลาย พี่ เห็นไหมนะ เดี๋ยวรถมาชนนะ มาจับมือแม่ก่อน ยังไว้ไหม
Jag tappar mina blommor.
เออไม่เป็นไรค่ะ
Jag kanske fixar.
อืม อุ้ยอักเสบไหมหอปุ่น
Elin är redan hemma.
หนูมาทางนี้ลูกอินเตอร์เวกัน
Ja.
เออเดี๋ยวรถพุ่งมา
Mamma, Elin
เดินชิด
är redan hemma.
ๆโย ก็เอลินสนับ ก็หนูลงซ้ำ ก็หนูเจ็บขานี่อุ่นมีเบียนนะ ใช่ไหม ตัวอะไรล่ะ
Lilla.
เออ หมู่บ้าน Rattana อยู่ ใกล้ฮอดบ้านแล้วจ้ะ ฝากบ้านนี่ก็อีก ก็ฮอด หันมายิ้มใส่กล้องหน่อยสิ <laughs> ยิ้มใส่กล้องหน่อยสิ
Ja, men jag måste kolla.
อะ
Jag måste kolla. Kolla.
อะไร
Jag behöver tugga.
ฮะ เอ้ย หันมาใส่กล้องนี่สกุยกัน เอ้ยเพิ่นฮ้อนแดด ทั้งถือกล้องกัน <laughs> เพิ่นทอดติด ทอดพร้อมพี่ทอดจ้ะ ดูซ้ายดูขวาด้วยนะค่ะ นี่ก็โรงเรียนเพิ่นนี่แหละจ้ะ โรงเรียน เลิกเรียน เก็บหยังอีกบ่ เก็บดอกไม้อีกแล้ว นำริมทาง โรงเรียนจ้ะ บ้านใกล้โรงเรียน โรงเรียนสกูลลัน บ้านใกล้โรงเรียน โรงเรียน ถือดีๆ เด้อ เหี่ยเด้ อุ้ย ร้อนเนาะลูก ใกล้ฮอดบ้านแล้วจ้ะ อีหล่าไปยืนอยู่หน้ารถนั่นเด้อ พูดให้ดูนะ ไปยืนอยู่หน้ารถน่ะ พูดให้ดู จบคลิป นี่ ยืนอยู่ตรงนี้ นี่ นี่ ยืนตรงนี้ละ เออ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรัตนากับลูกสาวเยียดินด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย